สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ เราได้เรียนรู้ถึงพระธรรมนางรูธด้วยกัน พระธรรมนางรูธมีอยู่สี่บทนะครับตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สามเราได้เรียนรู้ไปแล้วแต่ในวันนี้เราจะเรียนรู้ในบทที่สี่นะครับบทสุดท้าย ก็ผมจะขอแจ้งกับพี่น้องนะครับว่าศึกษาพระธรรมของพระเจ้านะครับมีตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็วันศุกร์ช่วงเช้าถึงวันเสาร์นะครับผมจะต้องเตรียมเทศนานะครับแล้วก็วันอาทิตย์เช้ากับวันจันทร์ก็มีพระคำยามเช้าเหมือนเดิมนะครับ ในครั้งหน้านะครับเราจะพบกันนะครับในวันอังคารแต่วันนี้เราจะเรียนรู้ในพระธรรม นางรูธในบทที่สี่ด้วยกัน โบอาสแต่งงานกับนางรูธนะครับ โบอาสไปที่ประตูเมือง รอญาติสนิทของเขาคนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะพูดคุยในเรื่องของสิทธิ์ ที่จะซื้อนาของนาโอมี ที่จะขายให้ มีคำถามว่าทำไมต้องไปที่ประตูเมือง เพราะที่นั่นนะครับเป็นศูนย์กลาง ในการทำกิจกรรมต่างๆมีผู้คนมากมายในการเข้าออกประตูเมือง และที่สำคัญก็คือจึงเป็นเหตุที่จะหาพยานได้ง่ายนะครับเพราะว่ามีผู้คนมากมาย โบอาสก็เชิญผู้ใหญ่สิบคนในเมืองนะครับเป็นผู้ใหญ่ มาเป็นพยาน โบอาสก็บอกกับญาติสนิทของเขาว่านาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเอลิมาเลส ญาติของเรานั้น นาโอมีอยากจะขายนะครับนาโอมีอยากจะขายนาให้ ถ้าท่านจะไถ่ ก็จงไถ่เถิดนะครับนี่คือสิ่งที่โบอาสได้พูดกับญาติสนิทของเขา พูดว่าถ้าท่านจะซื้อหรือจะรับผิดชอบท่านก็ซื้อไว้ นอกจากนั้นแล้วไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะไถ่ได้ ข้าพเจ้าเองก็มีสิทธิ์ถัดไปจากท่านนะครับนี่คือสิ่งที่โบอาสได้บอกกับญาติสนิทของเขา ญาติสนิทคนนั้นนะครับบอกกับโบอาสว่า จะไถ่เอง พูดง่ายๆก็คือจะรับผิดชอบเองจะซื้อนาของนาโอมีเอง และโบอาสก็พูดต่อนะครับว่าถ้าท่านจะซื้อนาของนาโอมี ท่านจะได้รับนางรูธชาวโมอับมาเป็นภรรยา และที่สำคัญคือจะได้สืบสกุลและแบ่งมรดกให้กับเขา ญาติสนิทคนนั้นนะครับก็ปฏิเสธในเงื่อนไขตัวนี้ เขาไม่อยากจะให้เรื่องมรดกของเขาเนี่ยซับซ้อนและวุ่นวาย เขาเกรงว่าถ้าเขามีลูกกับนางรูธ ที่ดินบางส่วนของเขาจะต้องโอนจากตระกูลของเขาเข้าไปสู่ตระกูลของเอลิมาเลส เขาจึงไม่เอาในเงื่อนไขนี้ สิทธินั้นก็ตกมาถึงโบอาส เพื่อยืนยันนะครับข้อตกลงทุกเรื่อง ก็ก็ทำอย่างนี้ก็คือคนหนึ่งจะถอดรองเท้าอีกข้างหนึ่งของเขามอบให้กับอีกคนหนึ่ง เพื่อการแสดงพยานหลักฐาน ญาติสนิทคนนั้นกล่าวกับโบอาสว่า ท่านจงซื้อเองเถิดนะครับนี่คือสิ่งที่ญาติสนิทได้บอกกับโบอาสว่าขอให้ท่าน ถ่ายและก็ซื้อนาของนาโอมีไว้เถิด โบอาสก็ให้ผู้ใหญ่มาเป็นพยาน และโบอาสก็ได้ซื้อนาและทรัพย์สินทั้งหมด จากตระกูลเอลิมาเลสนะครับจากมือของนาโอมี มาเป็นของเขา และที่สำคัญก็คือ ได้นางรูธมาเป็นภรรยาของโบอาส พวกผู้ใหญ่ก็กล่าวคำอวยพรให้กับโบอาสและก็นางรูธพระธรรมนางรูธ ไม่ใช่แค่เรื่องดีๆสำหรับหญิงสาวที่ชื่อว่านางรูธเท่านั้น แต่เป็นความจริงเหตุการณ์ต่างๆ ที่บันทึกไว้ในพระวจนะของพระเจ้าที่ชื่อว่าพระธรรมนางรูธเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับการกำเนิดของกษัตริย์ดาวิดและพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระเมสสิยาที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้พี่น้องที่รักครับพระเจ้าทรงทำให้ความทุกข์ใจความขมขื่นในชีวิตของนาโอมีกลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ อยากจะหนุนใจว่าขอให้พี่น้องนะครับมีชีวิตเหมือนกับนาโอมีก็คืออย่าหันหลัง ให้พระเจ้า เมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ใจความโศกเศร้า จงวางใจในพระเจ้า แล้วพระองค์จะสถิตกับคุณ ในยามยากลำบาก ขอพระเจ้าเสริมกำลัง และอวยพรเหนือพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ
เมื่อชีวิตต้องพบเจอกับวันที่แสนเศร้า และเหมือนไม่มีใครจะมองเห็น เลย แต่พอที่สงสารลูกตัวเองสักเท่าไหร พระเจ้าสงสารเรามากกว่านั้น ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง และหากมองด้วยสายตา อาจเป็นไปไม่ได้ และเหมือนไม่มีทางจะแก้ไข เลย แต่ในองค์พระเจ้าสิ่งใดๆเป็นไปได้ หากเชื่อและวางใจในพระองค์ ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง พระองค์ทรงแบกรับเอาความเจ็บ เพื่อทุกคนจะได้รับ การรักษา รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายให้พ้นจากที่ทุกข์กายที่ทุกข์ใจเพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง